ถ้าลูกค้าบอกว่าคู่แข่งบอกว่าสินค้าคุณน่ะมันไม่ดีมันไม่ได้คุณภาพ มีตินั่นตินี่ คุณจะปิดการขายยังไงครับ ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยเจอเคสแบบนี้นะครับ คือคู่แข่งเนี่ยมาพูดแง่ลบของคุณให้กับลูกค้าฟังแล้วลูกค้าก็เอามาเล่าให้คุณฟังเนี่ยคู่แข่งบอกนะ ของคุณมันไม่ดีของที่ผลิตจากประเทศนี้เสียบ่อย ของที่คุณเอามาใน service ไม่ดีมีลูกค้าหลายคนบ่นแบบนี้ แล้วคุณจะทำยังไงครับ คุณจะเถียงลูกค้าไหมหรือคุณจะยอมรับ ซึ่งทั้งสองอย่างไม่ดีกับคุณทั้งคู่ครับเพราะอะไรครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปโจมตีลูกค้า ไปโจมตีบอกว่าเฮ้ยคู่แข่งพูดผิด แล้วเผลอๆไปบอกว่าคู่แข่งมันก็ไม่ดีเหมือนกัน ยิ่งพูดแบบนี้ คุณยิ่งแง่ลบครับ แต่ให้คุณใช้หลักการ 4 ข้อครับ ข้อที่1ครับคือห้ามโจมตีเด็ดขาดห้ามโจมตีคู่แข่งกลับครับ อย่าบอกว่าตาต่อตาฟันต่อฟัน เพราะเมื่อไหร่คุณโจมตีกลับนั่นคือ คุณกำลังโชว์ความกระเฮี้ยนกระหือรือ ที่จะอยากที่จะขายมากถึงขั้นใช้วิธีสกปรกครับถึงแม้คุณจะบอกเอ้าก็เขาโจมตีเราก่อนถูกต้องฮะแม้มันจะดูไม่ยุติธรรมครับ แต่ถ้าคุณอยากปิดการขายได้ อย่าเพิ่งคิดถึงความยุติธรรมครับ คุณจะต้อง ชนะแบบนางเอกครับ คืออย่าไปโจมตีเขาครับ อย่าไปหลงกลนั่นคือลูกค้าพยายามแหย่ การที่ลูกค้ารู้มาลูกค้าจะไม่พูดก็ได้นะ แต่ลูกค้าเลือกจะพูดเพื่อแหย่ครับ และข้อที่2คุณทำสิ่งที่สวนทางกับความคิดเขาเลยครับ คือชมคู่แข่งกลับครับคุณต้องบอกแง่ดีของคู่แข่งบางอย่าง เช่น แต่ของเขาก็ดีนะครับ ของเขาผลิตจากประเทศยุโรป แต่ของเขาก็ดีนะครับ บริษัทเขาก็ก่อตั้งมานาน นี่คือตรงข้ามกับสิ่งที่ลูกค้าคาดการเลยครับ ลูกค้าคาดการณ์ว่าคุณต้องใส่ไฟกลับ และข้อที่3ครับ คือคุณบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่เราอยู่ในวงการตรงนี้ได้เนี่ยนะครับ แน่นอนว่าเราต้องมีดีครับ ไม่งั้นเราอยู่ในวงการตรงนี้ไม่ได้ครับ ไม่งั้นผมไม่สามารถแข่งกับบริษัทที่คุณลูกค้าบอกเนี่ยในทุกสนามได้ครับ เห็นไหมเราพลิกกลับมาแล้วนะ โดยที่เราไม่ได้โจมตีเขาเลยครับ เราแค่พูดแต่ของฝ่ายเรา และข้อที่4ครับ จงโชว์รีวิวครับ จริงๆแล้วเนี่ยของเราเนี่ยมีบริษัทใหญ่ๆ มีคนนั้นคนนี้ก็เคยใช้เยอะแยะครับ ตอนนี้เรามีลูกค้าถึง หมื่นรายแล้ว คุณสามารถโชว์ความสำเร็จของคุณได้เลย เห็นไหมครับ มันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องคุณต้องไปโจมตีเขา และคุณไม่ต้องแก้ตัวสินค้าของคุณครับ คุณแค่ชี้ให้ลูกค้าเห็นบางอย่างว่า ตอนนี้ลูกค้ากำลังโดนปั่นหัวครับ โดยไม่ต้องบอกตรงๆ แต่ชี้ให้เห็นบางอย่าง และคุณก็ชนะแบบนางเอกครับ ถ้าคุณสนใจเทคนิคแบบนี้ซึ่งเป็นเทคนิคที่ไม่มีสอนในตำราครับ คุณสามารถกดติดตามที่ Facebook Page รู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวัน 7:30 นจะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับ โพสต์ถึงคุณทุกวัน และถ้าคุณไม่อยากพลาด คุณต้องการให้เจ้าที่ของผมเนี่ยส่ง Line ไปเตือนคุณทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ คุณสามารถอะไรที่ @banksupakit ครับ เพราะทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ